ครับ สวัสดีครับ มาคลิปนี้นะครับ มาพบกันนะครับ กับ ช่างติมสวิตนะครับ วันนี้มาเบาๆกันนะครับเย็นนี้นะครับ กับการ ตรวจเช็คมอเตอร์ พัดลมนะครับ ตรวจเช็คมอเตอร์พัดลม ฮาตารินะครับวันนี้เอาฮาตาริมา มี2ขนาดรุ่นนะครับ ก็คือ 16 นิ้วกับ 18 นิ้วนะครับ ไม่รู้ อันนี้เอา ถอดมาดูใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมาทำการวัดให้ดูนะครับ สังเกตสายฮาตาริจะเป็นสายที่มาตรฐานนะครับ ต้นซิงพีวีนะ เป็นสายที่มาตรฐานนะครับ จะเหมือนกัน ทุกเกือบทุกรุ่นนะครับ สีหลักนะครับ สีหลักก็จะมี ขาว แดงเทาหรือน้ำตาลนะครับ แล้วก็ดำ นะครับ แล้วก็ ถ้ามีสีเงินก็จะเป็น สายมอเตอร์สายนะครับ มอเตอร์สาย อันนี้คือมาตรฐานของฮาตารินะครับ ก็ หลักๆนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาลองวัดกันนะครับ มาดูกัน ไม่ทราบว่ามองเห็นไหม ขยับไปหน่อยก็ได้นะครับ หาพื้นที่ เห็น อันนี้ก็ มอเตอร์พัดลมนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับ สีสายนะครับ อันดับแรกก็สีขาว แตะที่ขาวเลยนะครับ ขาว ขาวดำ ขาวดำ ขาวดำเท่ากับ ขาวดำก็ได้422 โอห์มนะครับ422 โอห์มอันนี้มาตรฐานนะครับ ขาวเทานะครับ อันนี้สีเทานะครับ สีเทาหรือสีน้ำตาลน้ำตาลก็ได้367นะครับ ขาวน้ำตาลแล้วกัน เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ลืมแล้ว368นะครับโอห์มนะครับ แล้วก็ ขาวแดงนะครับ ขาวแดงก็ขาวแดงนี่จะเป็นขดรันนะครับ ถ้าโดยหลักแล้ว ก็อยากรู้ว่าขดรันเท่าไหร่ก็วัดตัวนี้ได้เลย นะครับที่โอห์ม เวลาพันก็ให้ ก็จะประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ขาวแดง319นะครับ9โอห์มนะครับ ปกติก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวแต่ถ้าเช็คออกมาแล้วอย่างนี้ใช้ได้นะครับ ไม่ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็ค ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดวัดตัวนี้ยังไงก็ไม่มีขึ้นนะครับ ก็ให้มาวัดตัวนี้นะครับ ท้ายคาปานะครับสองเส้นนี้ นะครับ จะทำให้รู้นะครับว่าฟิวขาดไหมสำหรับวงจร สำหรับวงจรนะครับ ผมจะเขียนให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ชุดรัน นะครับ ชุดรัน ชุดสตาร์ท ชุดรัน ชุด โชค1นะครับ โชค2นะครับ แล้วก็ชุดสตาร์ทนะครับ รันโชค C1 C2 S นะครับ อันนี้ต้นนะครับ ต้นสมมุตินะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ อันนี้สีขาว นะครับ อันนี้ก็ จะเป็น 3เบอร์3นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เบอร์2นะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์1นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นสายเข้าคาปานะครับ สายเข้าคาปานะครับ สายเข้าคาปาก็จะมาต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะต่อกับไฟนะครับ อันนี้ ฟิวจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สีขาว นะครับ ฟิว จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนเข้า ชุดนี้นะครับเทอร์โมฟิว นะครับ เพราะฉะนั้นเราวัดตัวนี้ ต้องให้มันได้ประมาณ น่าจะประมาณ700นะครับ ตัวนี้ เพราะการพันแต่ละ การออกแบบแต่ละปีของฮาตาริก็ไม่เท่ากันนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ตามรุ่นตาม การประหยัดไฟนะครับเพราะหลัก ก็มีข้อบังคับเรื่องด้านการประหยัดไฟ อันนี้ได้786นะครับ สายคาปานะครับ สายคาปา786นะครับ แต่ส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วต่อไปจะวัดคาปาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ทำแล้วก็จะทำให้ชัดๆนะครับ เพื่อนๆช่าง หรือผู้ที่ไม่ได้เป็นช่างกำลังฝึกนะครับ ก็จะได้ดูไปด้วยได้ นะครับ ผมเช็คอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็ ส่งขายนะครับ เช็ค ตัวนี้แล้วก็เช็คบูทเช็คแกนนะครับตอนนี้จะเช็คคาปาให้ดูก่อน นะครับถอดออกไหนๆก็จะได้ถอดจริงๆแล้วถอดหมดนะครับ ถอดทำความสะอาดดู ตอนนี้กำลังถอดก่อน ทำความสะอาดแล้วประกอบนะครับ ทดลองนะครับ จะได้ปิดไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เกะกะ เช็คคาปานะครับ ตัวนี้ค่ารถหรือเปล่า คาปาที่ใช้จะเป็น 1.8 นะครับ พัดลมฮาตาริ 18 นิ้วรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ๆใช้ลูกปืนบางตัวก็ใช้ 1.5 ก็ได้นะครับ เพราะมันลื่น
20 ปีเหรอ
ก็เจอบ่อยนะครับบาง ตัวก็ใช้ 1.5 บางแต่บางท่านที่
ไม่ อย่างนั้น
ใส่ ไป 2 ก็ไมโครก็ได้นะครับ แต่
ฉันกำลังคิดถึง
ระวังแกนนะครับ
ฉัน
จะแพ้แกนนะครับ
พวกเขาต้องทนทุกข์
ถ้าแรงบิดสูงเกินไป
ทำไมอะฮะ เพราะฉันมัวหลบอยู่ในที่ซ่อนกลัวจะไม่กล้าเล่นกระจกเอง
ก็จะกระชากนะครับบูทแกนก็จะไปนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกปืนก็จะ ดีมากนะครับลื่นดีมากแล้วก็
ขอโทษนะ จะไม่ต้องพูดให้เธอฟังเลยโอเคนะ
ใบอาจจะแตกได้นะครับ แรงเกินไป
เธอเป็นคนที่คุยด้วยยาก
ก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ไม่หรอกฉันเข้าใจหมายถึงบางครั้งเราก็คิดแต่เรื่องของตัวเองจนลืมไปว่า
หมุนเร็วจนใบแตก เพราะใบเป็นพลาสติกนะครับ
คนอื่นก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
รับแรงเบี่ยงไม่ไหว
ก็ลึกๆนะ ขอบใจฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ทำโทรศัพท์หายเนี่ยฉันเริ่มมีสติสตังค์ดีขึ้นเยอะ
สำหรับคลิปนี้นะครับเริ่มตั้งนะครับ
โทรศัพท์ในอนาคตไม่ใช่แค่โทรเข้าโทรออกนะ
สำหรับท่านที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ก็ท่านไหนผมก็ยังไม่มีปัญญาซื้อฟุกมาใช้นะครับราคาแพง
แล้วเธอล่ะอเล็กซ์เป็นยังไงในโลกความจริงเธอชอบอะไรอ่ะ
อยากจะใช้เหมือนกัน มิเตอร์ ดีๆ ตั้ง
ฉันชอบเฮฟวี่เมทัล
เลือก บิดมาที่
เป็นมือกลองเหมือนกับพ่อฉัน
ย่านโอห์มนี่ครับสีขาวนะครับ จะมีตัวเลือกเมื่อกี้กด ขึ้น NF หมายถึงนาโนฟารัดนะครับเราจะวัดดู ตัวนี้จะได้เปลี่ยน ไหม1.76 ตัวนี้ยังหมุนได้ ดีอยู่นะครับ
เฮ้
1.76 บวกลบ 5 บวก
ฉันเติมน้ำในกระติกอยู่
10% นะครับลบ 5% นะครับ อันนี้ลบ 5% ก็โอเคครับ
เธอมาก็ดีแล้วฉัน มีอะไรจะบอกเธอ
ตอนนี้ตัวนี้เราเช็คแล้วนะครับ เรา
และฉันจะบอกเธอตอนนี้
ก็จะมาทำความสะอาดนะครับ
เพื่อว่าคราวหน้าที่
ขยับดูนะครับแกนไม่น่ามีปัญหานะครับ
เราคุยกัน ฉันอาจไม่มีความกล้า
ก็เหลือเฟืองสายนะครับ ที่จะต้องถอดมาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งอันนี้เอาไว้ตอนเช้าไม่มีฝุ่นนะครับ
ฉันชอบเธอ ฉัน ชอบเธอมาก เหมือน ฉันชอบเธอสุดๆไปเลย จริงนะ และฉันรู้สึ
ตอนนี้
กแบบนี้ตั้งแต่ม.1
ครับ
แล้ว
ไหนๆได้ทำแล้วเราก็จะให้ครบเซตนะครับชุดนี้ สำหรับ
หมายความว่าไง
ตัวนี้ก็จะเป็น 16 นิ้วนะครับ วิธีการเช็คก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับวิธีการเช็คก็เหมือนเดิมนะครับ 16 นิ้ว นะครับ
จริงเหรอ
16 นิ้ว นะครับ ขาว ดำ ขาว น้ำตาล
เดี๋ยว เธอแน่ใจนะว่าไม่ได้เป็นเพราะ
ขาว
ทั้งหมดนี้ฮะ
แดง สาย คาปานะครับอันดับแรกเราก็จะมาตัดแล้วก็วัดเลยนะครับ
จริงเหรอ ฉันเป็นเด็กเนิร์ด
ตรงนี้ เพื่อดูว่า ตัวไหนเสียนะครับ อันนี้พื้นฐานนะครับ พื้นฐานเลย พื้นฐานในการตรวจเช็ค อันดับแรกก็มานะครับ มิเตอร์ก็ตั้งไปที่ โอห์มนะครับ ตัวนี้ใช้ ดีนะครับ ใช้นานแล้ว ซื้อมา ตอนนั้นแพงอยู่นะครับ หลายตังค์ น่าจะ500ครับ ซื้อเครื่องมือทีนี่โดนบ่นนะครับ ค่ากับข้าวอาทิตย์หนึ่งพอดี นะครับ เราจะวัดกันนะครับ แดง เดี๋ยวเอาตามสเต็ปสิครับ ขาวดำ599นะครับ อันนี้ความต้านทานเท่ากับ599โอห์มนะครับ ขาวน้ำตาล ตัวนี้นะขาวน้ำตาล499นะครับ99โอห์ม อันนี้ลงไปเลข9ครับ ขาวดำ599โอ้แสดงว่าตัวนี้ทำมาตรฐานมากเลยครับ เมื่อกี้วัดไปแล้ว <laughs> ขาวดำขาวแดงสิครับ ขาวแดง401 401วัดไปวัดมาก็งง ต่อมาก็มาเช็คสายคาปานะครับ จากดูความต้านทาน ปกติถ้าขนาดนี้ไม่ถอดก็ได้ครับ แต่ผมจะถอดเพื่อเช็คคาปาด้วย นะครับ ก็ต้องตัดสายคาปาแล้วก็เชื่อมใหม่ นะครับ มอเตอร์ ที่ผมขายส่วนมากนะครับ มือสองก็จะเช็คอย่างเงี้ย ก่อนอันดับแรกแล้วก็ไปเช็คแกนเช็ค บูทแล้วก็เช็ค ตัวนี้แข็งนะครับ น่าจะบูทติดนะครับ แต่ฟิวไม่ขาดนะครับ แสดงว่า
ฮัลโหลผู้ใดนี่
911นะครับสายคาปา
ไม่ไม่มันมีเบอร์ขึ้นไงในข้อความไงก็เลยสงสัยใครก็เลยสงสัยไงโอ้ย
911 91
มีโทรมาสองสายเนี่ยเบอร์นี้แหละก็เลยสงสัยเลยโทรถาม
910หรือ911โอห์มนะครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่2 วันแล้ว
อันนี้ก็คือการเช็คขดลวดนะครับ โอห์มกิโอห์มนะครับ วิธีการเช็ค ครับ ต่อมาเราก็จะถอดคาปามาเช็ค ดูเหมือนกันนะครับ
เออเนี่ย
สำหรับ
เออเนี่ยมันขึ้นสองสายเนี่ยก็เลยว่าเอ๊ะ แต่มัน
การเช็คแกนเช็คอะไรก็หลายท่านก็น่าจะทราบแล้วนะครับ ดูว่ามันโยกไม่โยกก็แค่นั้นแหละครับ
เออสงสัยจะใช่ว่ะ สงสัยจะใช่แล้วสิเพราะว่า
เราก็จะเอามิเตอร์ที่วัด capa ได้นะครับ
เออแต่สรุปว่าวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้เงินไว้
แล้วก็ตั้งไปที่ ย่านที่มี capa
บอก
โนนะครับก็จะดูอันนี้ 1.5 นะครับ capa 1.5 จะได้เหลือเท่าไหร่
กินแล้วกำลังนอนฟังคุณผัวเขาอัดคลิปวิดีโออยู่
1.44 นะครับ ก็พอหมุนได้นะครับ บวกลบ 5% นะครับ 1.4 44 แต่ 44นะครับแต่
ยายคำถูกเยอะแยะ20 บาท
ถ้ามีตัวใหม่ก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้นะครับก็จะดีนะครับจะได้นั้น
ยายคำถูก ยายคำถูกตั้ง
ครับ
แม่นะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมา
ก็ไปเรื่อยๆอยู่คนเปลี่ยนกับแววตารถไม่แววตาทุกวัน
ถอดนะครับ ถอด สาเหตุที่ต้องถอดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเคาะนะครับเคาะเลยนะครับ
จ้า
ไม่ต้องกลัวคดนะครับ เพราะส่วนมากก็
ตัวเองรู้ไหมเนี่ยว่าเบอร์โทรตัวเองเนี่ยก็79เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไม่ค่อยแน่น ยากนะครับ ปลดนะครับท่านไหนมีที่ ถอดตัว นั่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมถอดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ แกนฮาตาริแข็งอยู่แล้ว
น้องเลย
เราก็ค่อยใช้ตัวนี้ดึงขึ้นมาตามสไตล์ผม นะครับ มีเครื่องมืออะไรใกล้ตัว
ดวงเรา
จากนั้น ตรงนี้ก็
ดวงเราไม่มีแล้วเงิน มีแต่ทางค้าขายเดี๋ยวนี้ธุรกิจมอเตอร์กำลังดี จ้าที่รักเดี๋ยวว่างๆเข้าไปนอนจะเข้าไปเล่นใหม่เด้อ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ได้เลยที่รักเดี๋ยวจะเอาต้นไม้ไปให้ด้วยต้นหนึ่ง
พูดอะไรของนายอ่ะ
ก็ ขัดแกนซะหน่อยนะครับเนี่ยก่อนที่จะถอดนะครับ
จ้า จ้าบ๊ายบาย
ผ้าหรือฟองน้ำมาช่วยนะครับ รู้สึกว่าจะต้องใช้สเปรย์ช่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ
เรามีชีวิตอยู่มาตลอดนะเพื่อน
ใช้
โอเคนั่น
โซเน็กนะครับ
สิ่งที่เรามี
เป็นตัวช่วยนะครับ ถ้ามันสนิมกินแน่นมากๆก็ใช้น้ำมันเบรกหยอดแช่ไว้ก่อนก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถอดนะครับ อันดับแรกก็ ต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องตอกนะครับ
ช่วยกันเราทำได้
โอเคนะครับ อันนี้ ตัวนี้แน่นนะครับ บูทแน่นนะครับ พอ น่าจะเกิดจาก การใช้งานนะครับขี้ฝุ่นขี้อะไรนะครับ ตัวนี้เรามานะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยน cable tie นะครับ
แต่สิ่งที่ฉันเป็นคือเล่นฟุตบอล
ทุกครั้งนะครับที่ซ่อมให้ลูกค้านะครับควรจะเปลี่ยน cable tie ทุกครั้ง ถ้าจะให้ดีก็ใช้ เชือกรัดนะครับ คลิปนี้จะยาวไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ถ้ายาวไปก็จะถอดแล้วก็ บอกเทคนิคนะครับ คงยังไม่ยาวคงพอได้นะครับ จะไม่ให้เกิน20 นาทีนะครับ
ผิวดู glow ใสเหมือนได้ไป holiday
ไม่ใช่อะไรหรอกครับ memory มันน้อย
ผสานวิตามินซี
เดี๋ยวก็เต็ม
บำรุงล้ำลึก
ดูไปแล้วขาดช่วงนะครับ
ใสเรียบ
เสียอารมณ์ นี่นะครับวงจรเหมือนกันนะครับ16 นิ้วกับ18 นิ้ว นะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนพันมอเตอร์นะครับก็เตรียมไว้นะครับอาจเป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ26 27 28นะครับ ก็จะเปิดคอร์สที่บ้านนะครับ รับเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ปกตินะครับพื้นที่เสี่ยงภัยงดก่อน พื้นที่เสี่ยงโควิดนะครับ ก็ จะได้ไม่ลืมนะครับ ฝึกกันไปถอดออกมาแล้วนะครับก็มาเช็คนะครับตัวนี้นะครับน้ำมันแห้งนะครับดู แล้วน้ำมันแห้งนะครับเราก็จะ รอหยอดน้ำมันนะครับตัวนี้ ตอนนี้เอาอันนี้ล้างก่อนนะครับ ล้างเฉยๆนะครับ ตัวนี้มันแห้งได้นะครับโซเน็ก นะครับ ต้องเอาน้ำมันมาใช้ ถ้ามีขี้ฝุ่นเราก็ปัดฝุ่นปัดอะไรนะครับ ปัดฝุ่นปัดอะไรวันนี้เล่นงานสกปรกซะหน่อย ถอดออกมาโอเค มาเช็คดูครับ กระดาษกำลังหาผ้าคีริ้วอยู่นะครับผ้าคีริ้ว ทำไมมีแต่สีขาวจัง ตัวนี้นะครับ แกนเป็นรอยนะครับนิดนึงนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนแกนนะครับ ตัวนี้จะได้เปลี่ยนแกนสึกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้ สำหรับการเปลี่ยนแกนก็ไม่ยากนะครับ แต่ไม่ได้เอาแกนมา เข้ามาด้วยนะครับแกนอยู่ที่ร้านก็ จะไว้เปลี่ยนพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน นะครับ ตัวแกน ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเช็คบูทหน้าก่อนเดี๋ยวตัวนี้ ออกมาทำความสะอาดก่อนต้องค่อยๆนะครับตัวนี้ ระวังมันแตกนะครับ ใช้มือกดไว้ เทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้เคเบิลไทรัดไปเลยนะครับ ออกมานะครับตัวนี้น่าจะรวมนะครับ ดู วิธีการเช็คก็สวมเข้าไปนะครับ นะนี่นะครับมันโยกได้นะครับอันนี้จะได้เปลี่ยนบูทด้วย เปลี่ยนบูทกับแกนนะครับตอนนี้ไม่ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราทำ ทีเดียว อันนี้เซตนี้ก็เก็บใส่กล่องไว้นะครับ เมื่อกี้ลืมเช็ครูทด้านหลังนะครับรวมไหม ไม่ใช้ได้อยู่นะครับ เก็บง่ายๆนะครับด้านหลังยังใช้ได้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าใจดีก็เปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้นะครับถ้าบูทเยอะ ครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด ครับถ้าท่านไหนมีเวลาทำนะครับถ้าเป็นนั่นก็ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็รัดเสร็จนะครับแนะนำให้ใช้สเปรย์วานิชนะครับพ่นเคลือบอีกรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ กันรั่ว เมื่อกี้ สลักนะครับเก็บไว้ด้วยอันน็อตนะครับแล้วก็ ใส่กล่องเก็บไว้นะครับแยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นกล่องใคร ต่อมา cable tie นะครับใช้รัดแทนอันเดิม นะครับสำหรับปลอกสายจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้ามันยัง สภาพดีๆอยู่ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะบางท่าน แทนที่จะได้ดีนะครับ พอแกะออกมาทำสายขาดแล้วต่อไม่ได้นะครับ แต่ท่านไหน ทำก็คล่องแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ นี่นะครับความกรอบนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำเอาเชือกมาร้อยรัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ หาเชือกนิดนึงนะครับ สำหรับการรัดไทของผมจะรัดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับก็จะเอาหัวลงมาข้างล่างนะครับ จะได้ไม่บาดไม้บาดมือเวลาทำงานการ นะครับ จะทำรุนแรงเกินไปนะครับสำหรับไท อาจจะทำให้ เดี๋ยวกำลังหา เข็มร้อยอยู่นะครับ ใช้ตัวยาวนี่ก็ได้ ก็มัดช่วงกลางนี่ก็ได้นะครับอันนี้มัดสองแล้วนะครับผมก็จะมัดช่วงกลางนี้ไว้ ในกรณีเผื่อ ใช้ต่อไปไทยมันร้อน จะเหลือเชือกนะครับตัวนี้จะทนมากนะครับ มอเตอร์ ขดลวดพันใหม่ของผมทุกตัวนะครับจะรัดทั้งไทและเชือกนะครับ เพื่อความทนทาน นะครับถ้าให้มันเสียก็ให้มันเสียไปพร้อมๆกัน ครับ ครับ แค่นี้ก็ทนทานแล้วนะครับ ก็ ทำความสะอาดแล้วก็พ่นวานิชทับอีกรอบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยประกอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ